กล้องบันทึกการเดินทางในรถยนต์นะครับ เอช ดี Black Box ตัวนี้ในชุดก็จะมีหนึ่ง ตัวกล้องนะฮะ สอง ที่จับรถยนต์ สาม สายชาร์จ ยู เอส บี สี่ ตัวนี้นะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ ห้า เป็นที่จะเสียบชาร์จรถยนต์นะครับหัวรถยนต์ หกก็จะเป็นคู่มือภาษาอังกฤษนะฮะเราก็มาดูที่ตัวเครื่องกันนะครับ ตัวเครื่อง ด้านบนก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะนี่เป็นที่จับนะครับ อ่าตอนเราถ่ายก็กดเปิดปุ่มเปิดปิดตรงนี้นะครับเปิดปิดตรงนี้นี่ปุ่มเมนูนะครับ ตรงนี้เป็นช่อง เอ วี out ก็ต่อสาย เอ วี ออกมาดูได้นะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็น ช่องชาร์จไฟนะครับ ข้างหลังนะฮะตัวนี้จะเป็นช่อง Record นะครับตัวนี้จะเป็นโหมด ก็มีสามโหมดนะครับมีโหมด ถ่ายภาพถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอนะฮะแล้วถ่ายภาพแล้วก็โหมด Playback ตัวนี้จะเป็นปุ่มซูมนะครับขึ้นซูมลงหรือว่าเลือกขึ้นเลือกลงนะครับ ก็ตรงข้างๆตรงนี้จะเป็นช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ นะฮะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น Micro เอส ดี card นะครับ ก็ตัวเครื่อง น้ำหนักเบามากพกพาสะดวกนะครับ ขอแนะนำสินค้าอีกตัวหนึ่งนะฮะก็ ควรจะมีใช้คู่กับตัวนี้นั่นคือก้อนพลังงานนะครับ เมื่อใช้คู่กับก้อนพลังงานแล้วแบตเตอรี่ เนื่องจากแบตเตอรี่ก้อนพลังงานเนี่ยมันใหญ่กว่าแบตเตอรี่ของเอ่อโทรศัพท์ เอ่อพวก iPhone หรือ Samsung เนี่ยประมาณ ห้า หก เจ็ด เท่าเลยนะฮะเพราะฉะนั้นการที่เอามาใช้กับตัวกล้องตัวนี้ก็จะทำให้ถ่ายได้ทั้งวันแบตไม่หมดนะครับ แล้วก็สามารถเอาไปใช้คู่กับ การเดินทางของคุณในรถยนต์เสร็จแล้วออกมาข้างนอกก็เอามาใช้ต่อได้ด้วย งานอีเวนต์ก็เอาไปใช้ถ่ายได้การบันทึกการประชุม บันทึกอะไรที่มันต้องการความละเอียดสูงและต้องการถ่ายได้ระยะยาวๆนะฮะก็ให้ใช้คู่กับก้อน power bank นะฮะ ก็ตัวนี้ ก็ความละเอียดเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี ก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ ความละเอียดแบบ เอ่อความละเอียดจริงนะฮะซึ่งตัวเลนส์ตัวนี้มันเป็นตัวเลนส์ที่ดีมากนะครับความคมชัดนี่ก็สู้ สู้เอ่อสู้เอ่อกล้อง GoPro ได้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นทั้งหมดของตัว เอช ดี Black Box นะฮะ